ติดตามเรื่องราวของเชียงใหม่ด้วยกันที่นี่กับรายการ Chiangmai Variety Talks กับผมสราวุธแซ่เตี๋ยว นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
ช่วง Entertainment Talk คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์
มาคุยกันถึงภาพยนตร์นะฮะมารีวิวภาพยนตร์ที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ดูแล้วติดอกติดใจกันเหลือเกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะมาเล่าวันนี้นะครับสวัสดีครับน้องเนยครับ
สวัสดีครับคุณทิติพันธ์แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
เอาละครับเรื่องของมาลาวิต้าครับเกริ่นไว้เมื่อเสาร์ที่แล้วครับเป็นยังไงบ้างครับหนังเรื่องนี้แนวไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มาลาวิต้านะครับผมหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ The Family ก็จะเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งครับผมครอบครัวแมนโซนี่ที่เป็นครอบครัวที่เคยเป็นมาเฟียมาก่อนซึ่งก็จะประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกสาวแล้วก็ลูกชายครับ เขาเนี่ยเหมือนจะไปแฉครอบครัวตัวเอง ให้ครอบครัวตัวเองที่เป็นมาเฟียเนี่ยเข้าไปติดคุกครับ
ครับ
พวกเขาก็โดนตามล่าก็เลยต้องเข้าโครงการคุ้มครองพยาน
อืม
โครงการนี้ก็คือให้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนประวัติล้างประวัติครับแล้วก็ใส่ประวัติใหม่แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
ก็คือเราเคยได้ยินเคยดูในหนังหลายๆเรื่องนะฮะที่เขาจะพิทักษ์พยานที่ให้การปรักปรำคนร้ายนะฮะ
เป็น นะก็จะประมาณนั้นเลยครับก็เป็นโครงการของ
ครับ
FBI ซึ่งในเนื้อเรื่องของมาลาวิต้าเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่พวกเขาเนี่ยหนีมาอยู่ที่นอร์มังดีครับที่ฝรั่งเศสนอร์มังดีก็จะรู้จักกันนะครับที่เขายกพลขึ้นบกกัน
ใช่ครับใช่ครับ
วันดีเดย์
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าจะทำตัวให้มันเนียนๆเนี่ยมันก็ต้องทำตัวให้กลมกลืน
ไม่โดดเด่นไม่แอคชั่นไม่อะไรนะครับไม่ให้เป็นจุดสนใจ
นะ ครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะทิ้งนิสัยเดิมๆไปได้หรือเปล่านะ
อืม
ก็อย่างที่บอกนะครับพวกเขาเป็นอดีตมาเฟียแล้วเขาจะใช้ชีวิตอะไรกันยังไง เนี่ยครับมาลาวิต้า
ครับ
เป็นผลงานที่กำกับโดย Luc Besson เขียนบทโดยคุณ Luc Besson แล้วก็ไมเคิลคาริโอ
ครับ
มาลาวิต้านะครับมาจากบทประพันธ์ของนิยายเรื่องหนึ่งครับคือ Bad Fellas ของปี 2010 ครับโดยโตนิโน เบนัคควิสตา นักแสดงก็นำแสดงโดยนี่คนนี้เลยครับ โรเบิร์ต เดนิโรนะคนนี้ก็คุ้นๆกันนะครับผม
ก็ดาราระดับฮอลลีวูดนะฮะลายคลาม
มิเชลไฟเฟอร์ สองคนแรกนี้ก็จะเป็นพ่อกับแม่ของครอบครัวนี้นะครับแล้วก็
ครับ
มี ไดอาน่าแอกรอนเป็นลูกสาวแล้วก็จอห์นดีลีโอเป็นลูกชาย
อือฮึ ครับ ครับ
แล้วก็จะมี FBI เนี่ยที่เป็นคนรับผิดชอบในคดีคุ้มครองพยานของพวกเนี้ยก็คือทอมมี่ลีโจนส์
ครับ
โดยในครอบครัวเนี่ยครับตอนที่เขามาอยู่นอร์มังดีเนี่ยเขาก็จะต้องสวมบทเป็นชาวอเมริกันเป็นครอบครัวเบลก
จริงๆก็คือเป็นชื่อปลอม
อ่าใช่ครับเป็นชื่อปลอมนั่นแหละ
<laughs>
เวลาเราดูหนังเนี่ยเราก็จะได้อยู่กับชื่อปลอมของพวกเขานี่แหละ ซึ่งชีวิตที่นอร์มังดีเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียบง่ายไปซะทีเดียว
ครับ
ชาวฝรั่งเศสที่นั่นบางทีเขาก็แบบมีอคติที่ไม่ค่อยดีกับชาวอเมริกันสักเท่าไหร่เพราะว่า จากที่บอกนะครับเรื่องดีเดย์นะ ที่เขายกพลขึ้นบก
อืม
แต่ละคนก็มีวิธีแก้ปัญหาต่างกันครับ
ครับ
อย่างลูกสาวเมื่อเจอผู้ชายมาแบบตอแยมาลวนลามก็เอาไม้ลักเก็ตครับผมตีหน้า
เอาเป็นว่าเราไม่ลงรายละเอียดดีกว่าเดี๋ยวจะไป spoil
อ่า ก็ไม่ละเอียดอะไรเยอะแยะนะครับผมแต่ละคนก็แสบๆกันทั้งนั้นเลย
<laughs> เออ เออ ครับ
แล้วมันก็จะมีเรื่องของไอ้น้ำประปาครับผม
อืมเอา
ก็จะมีวิธีแก้ปัญหาน้ำประปาที่ขุ่นเป็นสีโคลน
อ่า ทำยังไง
นะ
ทำยังไงให้ใสนะเขาจะมีวิธีการต้องไปดู
นะใช่ครับ
ครับ
ซึ่งวิธีการนี้ก็แสบสันกันทั้งนั้นเลย
ครับ
โดยส่วนตัวแล้วผมชอบนะหนังแนวเนี้ยที่มันไม่ต้องคิดอะไรมากนั่งนั่งดูไปเรื่อยเนื้อเรื่องบางทีก็เดินเป็นเส้นตรง แต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบนะ
ครับ
ซึ่งผมก็มานั่งคิดดูมันก็ใช่นะ
อ่ะชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน
อ่า ชอบตรงนี้แหละครับมันก็ตลกแบบเถื่อนๆดี
ครับ
ไม่ต้องใช้สมองในการดูมากนักครับ
คือไม่ต้องคิดมากไม่ต้องตามมากอะไรมากคือเนื้อเรื่องดำเนินแบบง่ายๆเรียบๆ
อ่า นะใช่ครับ
พอจะเดาออกว่าอีกหน่อยต่อไปมันจะต้องเป็นอะไรยังไง
นะใช่ใช่ครับผมก็ดูไปเรื่อยนะครับผมก็ชอบแนวนี้นะ
ใช่ไหมฮะ ครับแต่หลายๆเสียงวิจารณ์ที่เขาพูดออกมาที่เขาไม่ชอบที่ส่วนใหญ่ไม่ชอบตรงไหน
ไม่ อ่า นะใช่ครับเพราะว่า หนังเนี่ยมันเหมือนจะตีโจทย์ไม่ค่อยแตก
ครับ
พอเริ่มมาก็เหมือนจะเป็นหนังทั่วไป ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันจะเป็นแนวอะไรกันแน่ระหว่างเป็นแนวตลกแนวดราม่าหรืออะไรพวกนี้แล้วตอนท้ายก็มีแอคชั่นเสร็จปุ๊บก็จบ
ครับ อืม
แล้วมันก็ไม่มีมุมไม่มีอะไรให้มันหักนะครับ
อืม
ในเรื่องก็ดำเนินเป็นเส้นตรงหลายคนเขาจะไม่ชอบตรงนี้กันเพราะว่า
อืม
อย่างบางเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีอะไรให้มันหักมุม
ตอนท้ายบ้างอะไรบ้างอะไรเนี่ยนะฮะ
นะใช่ครับมันจะตื่นเต้นหรือว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยให้เราแบบเอาไปคิดให้มันเป็นปริศนาแล้วไปเฉลยตอนท้ายแต่ว่านี่คือสิ่งที่มาลาวิต้าขาดหายไป
อืม ไม่มี
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ตรงเลย
ก็ดำเนินเป็นเส้นตรงดั่งไม้บรรทัดไปเรื่อย
อ่า <laughs> ก็คือยิงกันยิงกันแล้วก็จบจบก็คือจบคือคาดเรื่องได้เลยว่าต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ๆอ่าครับ สำหรับมาลาวิต้านะครับผมก็ถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบนะแต่
ครับ
ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น
อืม
มันก็เป็นหนังที่ดูได้มันก็ตลกดีนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยพีคยังไงพวกนี้
ครับ อืม
น่าสนใจในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มากถึงขนาดที่หนังเรื่องอื่นบางเรื่องเหมือนพวก
ก็คือมันจุด
อ่า
ตอนจบตอนอะไรมันไม่มีแบบความอลังการความประทับใจหรืออะไรแบบปึ้งขึ้นมา เหมือนหนังเรื่องอื่นๆที่เคยดู
นะฮะใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือจบก็คือจบแบบทื่อๆอย่างนั้นแหละแล้วเดา
จบแบบ
เขาเรียกว่าเดาพล็อตเรื่องได้ตั้งแต่แรกเลย
นะ
แล้วก็เดาแล้วก็ไม่มีผิด
ครับผม
ไม่มีหักมุมไม่มีอะไรเลยตรง
อ่า ใช่แล้วเหมือนหนังไทยบางเรื่องนะครับผม
ๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าไม่คิดมากดูสนุกสนุกดูเอาแอคชั่นดูเอาคลายเครียดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหนังที่ทำทั้งเรื่องของบทเรื่องของฉากเรื่องของการถ่ายทำเรื่องของการตัดต่อก็ใช้ได้
แหมใช่ครับ
นะครับ ใช้ได้กราฟิกก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ผิดหนังแอคชั่นที่เหมือนกับไปติดตามชีวิตของพวกที่ถูกพิทักษ์พยาน ว่าเขาจะอยู่กันอย่างลำบากยังไงต้องหลบๆซ่อนๆยังไงบ้าง
นะ
นะฮะการที่จะปรับตัวเข้ากับชุมชนเพื่อที่จะให้กลมกลืนเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็คงทำได้ดีแต่เผอิญเนี่ยครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวมาเฟีย
แหมใช่ครับ
จะปรับตัวง่ายๆก็คงจะไม่ได้ ถาม
สรุปอ่ะ
สรุปครับสรุปครับ
สรุปแล้วมันก็คือเป็นหนังที่แบบว่าถ้าไม่คิดมากเนี่ยก็ดูได้ตลกดีครับเรื่อยๆเลย แต่ถ้าอยากจะดูแบบอะไรที่มันได้หักมุมอะไรอย่างนี้ก็คงต้อง
อาจจะผิดหวังสักนิดหนึ่งถ้าดูหนังเรื่องนี้
นะ นะใช่ครับผม
นะครับก็เลือกบริโภคเอาก็แล้วกัน ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งฮะที่คุยกันแล้วก็อาจ จะคุยเลยไม่ทราบว่าน้องเนยได้เตรียมข้อมูลมาหรือเปล่าครับเป็นหนังไทยที่ ลงทุนไปถ่ายทำที่ประเทศญี่ปุ่นก็คืออะไรนะ
อ๋อ เรื่องนั้นนี่เอง
หนึ่งนั้นเอง <laughs> เรื่องนั้นนี่เองเรื่องอะไรล่ะ
จริงๆก็อยากจะลงรายละเอียดของเรื่องนั้นนะครับแต่พอดีว่าข้อมูลมันยังไม่พอเราจะเกริ่นๆไว้ก่อนได้หรือเปล่า
ครับ เกริ่นไว้สักนิดหนึ่งเกริ่นไว้สักนิดหนึ่งนะฮะเอาว่าติดไว้เสาร์หน้าแล้วกันไว้คุยกันยังไงครับ
อ่า นะใช่ครับ มันเป็นเรื่องราวของวัยรุ่น5คนครับที่แบบเรียนจบภาพยนตร์มา
ครับ
แล้วก็มีรายการรายการหนึ่งเนี่ยเขาเสนอให้ไปทำโปรเจกต์หนึ่งที่ญี่ปุ่น
เรียกว่า H Project
ไม่ใช่ Hot Project อะไรนะครับ
<laughs>
ก็ ซึ่งสถานที่ที่จะไปถ่ายทำเนี่ยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ที่ติดอันดับ
นะครับผม นะเป็นอันดับนะครับยังไม่ได้บอกว่าเป็นอันดับอะไรมันเป็นเกาะครับ
ฮะ เป็นเกาะ
เป็นเกาะที่เคยมีคนอยู่ครับผม
ครับ
แต่ว่ามันเหมือนจะมีเรื่องอะไรนะครับที่ว่าเขาย้ายคนออกไป
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเราก็ไม่รู้ล่ะนะฮะเป็นเรื่องที่สามารถที่เขาเรียกว่าย้ายคนออกไปได้ภายในวันเดียวด้วยนะแล้วก็เอาเรียกว่าติดอันดับเอาพูดเกินไปสักนิดนึงแล้วกันนะฮะเผื่อคนที่เขาชอบเรื่องของหนังสยองขวัญจะได้ติดตามฟังนะครับ
อ่า อ่ามัน
ก็คือติดอันดับ1 ใน 5หรือ1 ใน 10ผมก็จำไม่ได้ละนะฮะสถานที่ที่สยองขวัญที่สุดในโลกเลยนะก็คือเกาะฮาชิมะนั่นเอง
อ่า อืม อ่า
นะครับเรื่องนี้ก็คือฮาชิมะโปรเจกต์
ฮาชิมะโปรเจกต์ไม่เชื่อต้องลบหลู่
นี่นะครับอันนี้ก็ต้องไปติดตาม
อันนี้ ผมกะว่าจะมาพูดอาทิตย์หน้า
ครับก็เตรียมข้อมูลมากันแล้วกันนะครับวันนี้นะครับก็เชิญชวนคุณผู้ฟังไปดูมาลาวิต้า
นะ
นะฮะไปดูการแสดงของนักแสดงชั้นเซียนนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตเดนิโรนะครับแล้วก็มิเชลไฟเฟอร์รวมถึงทอมมี่ลีโจนส์นะครับแล้วก็เห็นผลงานเข้ามาเยอะแยะนะฮะในส่วนของภาพยนตร์ที่ผ่านมานะฮะมิเชลไฟเฟอร์ก็ยังสวยอยู่นะครับโรเบิร์ตเดนิโรก็ยังรักษาความเข้มของเขาได้แล้วก็ทอมมี่ลีโจนส์หน้าเหี่ยวยังเหี่ยวอย่างนั้นอยู่
นะ นะครับแต่ก็สุดยอดอยู่ดี
นะครับ ก็สุดยอดนะฮะก็สุดยอดนะครับหลายท่านถ้าเป็นแฟนภาพยนตร์ก็คงจะรู้จักคงไม่ต้องบรรยายแล้วล่ะว่าใครเคยเล่นภาพยนตร์เรื่องไหนมาบ้างนะฮะก็ไปติดตามดูมาลาวิต้าแล้วกัน
อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่าคงไม่ต้องบรรยายอะไรกันมากนะครับว่าแต่ละคนเคยเล่นเรื่องอะไรกันเพราะมันเยอะมากครับ
ครับ
นะอย่างผมก็ไปนั่งหาข้อมูลของลุงโรเบิร์ตมาเนี่ย
อืมเป็นไงบ้าง
ตั้งแต่ปีที่ลงท้ายด้วยเลข9
ครับ
ประมาณ909อะไรพวกเนี้ย
โอ้ครับ
ผมก็ไม่ค่อยรู้จักมากหรอกครับเกิดไม่ทัน ไปหามาดูกันนะครับผมมาลาวิต้าเรื่องนี้
ครับความเก่งกาจของนักแสดงก็เรื่องนี้ก็คงจะไม่ผิดหวังละสำหรับคนที่อยากจะไปดูบทบาทของ 3-4 ดาราที่พูดไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคาดหวังในเรื่องของความเข้มข้นความลึกลับซับซ้อนของเรื่องนี้นี่คือบอกเลยว่าไม่มีนะครับเพราะมันตรงๆเลยนะ
เออ เส้นตรงครับ
เป็นส้นตรงซื่อๆเลยนะครับแล้ว
เราจะได้เห็นการเดินทางของหนังสือพิมพ์
ครับนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะโอ้แต่ว่าก็มีนะฮะมุกตรงนั้นก็มีก็ถือว่าใช้ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวจะกลายเป็นสปอยไปซะมากกว่า
เออ เออ เออ
นะครับวันนี้ขอบคุณน้องเนยวีรากรนะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วง Entertainment Talk คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์